สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องนะครับ FC ช่องลูกข้าวเหนียวเสี่ยวอีสานทุกท่านนะครับพี่น้องนะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับ พาพี่พาน้องมาคอกฮ้อยวิครับพี่น้องนะครับผม หลายคลิปที่ผมบ่าวว่าที่มานะครับผม หลายท่านก็ได้งัวดีๆนำเพิ่นไปเลี้ยงนะครับผม มื้อนี้มีชุดใหม่เข้ามานะครับ อยากพาพี่พาน้อง FC ลูกข้าวเหนียวเสี่ยวอีสานเฮา ผู้กำลังเลี้ยงงัว ผู้กำลังหางัวไปเลี้ยง หรือมีงัวอยู่คอกแล้วอยากจะต่อนะครับ ต่อยอดไปให้มันมีหลายขึ้นนะครับ ช่วงนี้หญ้าหลายครับพี่น้อง ฝนตกนะครับผม นำไฮ่นำนา นำสวนหญ้าหลาย มาเอางัวไปกินหญ้าก่อนครับพี่น้องนะครับผม เบิดหญ้าจั่งขายออก ก็จั่งใดก็ได้กำไรครับพี่น้อง สำหรับคอกฮ้อยวิ ถือว่าเป็นคอกที่งัวราคาพอฟังนะครับผม ถูกใจเกษตรกรผู้อยากจะเลี้ยงงัวโดยแท้จริงครับพี่น้อง เดี๋ยวก่อนไปรับชมงัวฮ้อยวิ เดี๋ยวทักทายเพิ่นจักหน่อยนะครับผม สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
โอ้ หล่อเลยละครับมื้อนี้
<laughs> นี่ได้เสื้อใหม่ของไอ้ลูกข้าวเหนียวเพิ่นเอามาให้ ขอบคุณหลายๆ ครับ
เอานะครับผม มื้อนี้เอาได้เสื้อมาฝากฮ้อยวิเพิ่นนะครับ เพิ่นว่า
ขอบคุณ FC ทั้งหลาย
นะครับผม ได้เสื้องามๆ มาฝากฮ้อยวิ สำหรับผู้อยากได้เสื้อลูกข้าวเหนียวเสี่ยวอีสานก็ทักมาเด้อครับพี่น้องนะครับผม บ่แพงดอกพี่น้องนะครับผม ส่งฮอดบ้านก็ตัวละ 400 เองนะครับผม ก็ถือว่าได้เสื้องามๆ ครับพี่น้องไปนะครับ ฝากพี่ฝากน้องไว้ ก่อนไปรับชมฮ้อยวิ ฝากที่อยู่คอกแล้วก็เบอร์โทรจักหน่อยนะครับผม
ครับผม บ้านอยู่บ้านหนองอีกุ้ม ตำบลโคกสมบูรณ์ อำเภอกมลาไสย
อำเภอกมลาไสย จังหวัดกาฬสินธุ์นะครับเนาะ เบอร์โทรจักหน่อยนะครับ
เบอร์โทรติดต่อได้กับ 083
083
830
830
8046 ครับ
8046 นะครับพี่น้อง
เบอร์ก็ 064
064
659 2486
659 2486
เบอร์ที่สองนี่มีไลน์ ใส่ไลน์ได้ครับ
เบอร์ที่สองนี่แอดไลน์มาได้นะครับเนาะ นะครับผม เดี๋ยวไปเบิ่งแม่ที่แรกกันครับพี่น้อง
ครับผม
นะครับผม เปิดหัวมื้อนี้เอางัวแม่สาวครับพี่น้อง มาฝากพี่น้องก่อน แม่สาวเลือดดีครับพี่น้อง โครงสร้างใหญ่ๆ นะครับ สำหรับผู้อยากจะได้งัวใหญ่ไปต่อยอดในคอกในฟาร์มนะครับผม อยากจะลองมาเล่นโครงใหญ่ๆ ให้ลูกหนาๆ จักหน่อยครับพี่น้องนะครับ เอาแม่ที่แรกนะครับผม หมายเลข 1 ครับพี่น้องนะครับ เป็นแม่สาวอายุจักเดือนครับฮ้อยวิ
13 เดือนครับผม
13 เดือนครับพี่น้อง งัวสาวอายุ 13 เดือน เพิ่นว่าเป็นลูกหลอดหรือลูกโคมโตนี่
เพิ่นว่าเป็นลูกหลอดนะครับ ว่าเป็นลูก CY แต่ว่าบ่มีใบมีหลอดครับ
บ่มีใบมีหลอดเนาะครับเนาะ
บอกไว้ก็เพื่อว่าหางเทื่อได้ไปทับผสม ก็บ่ได้ไปผสมตัวเก่าครับ บ่ได้บอกเพื่อว่าจะได้ราคาดอก
เอา ตัวนะครับ บอกไว้นี่คือบ่ให้ไปผสมซ้ำ มันสิเป็นเลือดชิดเนาะครับเนาะ
แม่น บ่ได้บอกเพื่อว่าสิอยากได้ราคา ราคามันก็ตามตัวนี่แหละครับ
เอาพอมาผสมลูกบ่ดีครับพี่น้อง
ผม บอกไว้ซื่อๆ ครับ
เอาครับ ส่วนสูงขึ้นไปฮอด 145 ไป
ประมาณ 143 ครับ
143 นะครับ เบื้องท้ายครับพี่น้อง มัดกล้ามเนื้อมาดีเลยครับ นี่ลูกกระทบหูเพียงปาก แม่เพิ่นเอาจะออกฮินดูบราซิลนะครับพี่น้องนะครับ เอาสำหรับผู้อยากจะได้ฟังราคาเปิดนะครับ แม่ที่แรก
เบอร์ที่ นะครับ 59 ครับผม
59,000 ครับพี่น้อง แม่สาวงามๆ นะครับผม นะครับ เอาไปเฮ็ดแม่บอกพันธุ์ อายุเพิ่ง 13 เดือนเอง
13 เดือนครับผม
โครงสร้างมาดีพี่น้อง เบิ่งข้อขานะครับ องศาขาดีนะครับผม ข้อขาลำยาวดีครับพี่น้องนะครับ 50 เท่าไหร่ก็ครับ
59 ครับ
59,000 ครับพี่น้อง แม่ที่แรกเด้อครับพี่น้อง หมายเลข 1
หมายเลข 1 ครับ
นะครับ ผู้โทรมาถามก็ถามมาเลยว่าเป็นหมายเลข 1 นะครับ เอาเดี๋ยวมาเบิ่ง หมายเลข 2 ครับพี่น้องนะครับผม
หมายเลข 2 ครับ
หมายเลข 2 อันนี้เป็นงัวแม่สาว เฮ็ดเขาเลยนะครับเนาะ
แม่นครับผม เฮ็ดเขาแล้วครับ
ตัวนี้เป็นแม่สาวขุดเขาเรียบร้อย เป็นงัวหัวโล้นนะครับ ประมาณจักเดือนแล้วครับฮ้อยวิ
ตัวนี้ประมาณปีครับผม
ประมาณ 1 ปี
ครับ
นะครับ โบดครบเครื่องครับพี่น้อง ร้อยสาม
ประมาณ 138 ครับ
38 นะครับผม เอา อันนี้ก็น่าจะส่งลูกหลอดแล้วพี่น้อง ขุดเขาเรียบร้อยนะครับผม หน้าตาทรงเป็นออกบราหมันนะครับ นะครับ ทรงบ้านเฮาเอิ้นเป็นลูกกระทบนะครับ พาบราหมันมา หลายปานใดครับ แม่ที่สอง
แม่ที่สองเปิดไว้ที่ 50,000 ครับผม
50,000 ครับพี่น้อง หางยาวลากพื้นพี่น้องเบิ่งนะครับ
เพิ่นบอกว่าลูก KF31 แต่ว่ามีใบมีหลอดครับ บอกไว้ซื่อครับ เพื่อว่าไปผสม
KF31 บ่มีใบมีหลอดเนาะครับเนาะ
ครับผม
เอานะครับ ผู้เอาไปก็เพิ่นแจ้งไว้เด้อพี่น้องนะ อนาคตก็อย่าเอาพ่อมาผสมลูกนะครับผม
บางเทื่อมันตรงกับแม่นเป็นไปได้ครับ
<laughs> มีโอกาสนะครับผม
ครับผม
เอา อันนี้ก็เพิ่นแจ้งไว้ แต่ว่าเอกสารเพิ่นบ่มีให้เราพี่น้อง
ครับผม นะครับ บ่มีเอกสารครับผม พิจารณา
หางยาวลากพื้นนะครับ 50,000 เท่าไหร่ครับ
50,000 ถ้วนครับ
50,000 ถ้วนนะครับพี่น้อง หมายเลข 2 นะครับ เอาหมายเลข 3 นะครับ ตัวนี้นะครับ เป็นแม่สาวเขาเพิ่งขึ้นนะครับ คลิปหูขอบดำนะครับ
ตัวนี้ประมาณ 14 เดือนครับ
14 เดือนนะครับ เป็นแม่สาวเด้อพี่น้อง บ่ได้ทับนะครับ งัว 14 เดือน ตัวนี้เป็นออกบราหมัน หูสั้นแล้วพี่น้องนะครับ หูสั้น หูโกบสั้นแล้วนะครับ
ตัวนี้เขาบอกว่าเป็น KF31 คือกัน แต่ว่ามีใบมีหลอดครับ
ตัวนี้ลูก KF31 จักเดือนแล้วครับ อายุประมาณ
14 เดือนครับผม
14 เดือนครับพี่น้อง อีก 3-4 เดือนก็ได้ผสมแล้ว 140 ขึ้นอยู่ครับพี่น้อง ส่วนสูงนะครับ ฟังราคาเปิดนะครับ ฮ้อยวิ แม่นี่
50,000 กันครับ
50,000 คือกันนะครับพี่น้อง แม่ที่สามเป็นแม่สาวนะครับ 50,000 บาทนะครับ บ่มีตำหนิตรงไหนเนาะครับเนาะ
บ่มีตำหนิครับ
บ่มีตำหนิ แม่ที่สามนะครับ เอา ต่อไปเบิ่งแม่ที่สี่นะครับ ตัวนี้ก็แม่สาวนะครับเนาะ
แม่สาวครับ
โอ้ เสื้อคืองามแท้พี่น้องนะครับ เอานะครับ
สิหมานคลิปนี้ละ
<laughs> เอาแม่ที่สี่นะครับผม เป็นงัวแม่สาวนะครับ 136 137 นะครับ ตัวนี้ทับไปครับ
ยังบ่ทับครับ แต่ว่ามันติดสัดอะครับ แต่ว่าบ่ได้ทับ
บ่ได้ทับเนาะครับเนาะ นะครับ แม่สาว อายุอยู่ประมาณจักเดือนกว่าครับนี่
ประมาณ 14 15 เดือนนะครับ
14 ถึง 15 เดือนครับพี่น้อง พี่น้องมัดกล้ามเนื้อนะครับผม ใหญ่หนาลึกครับพี่น้องนะครับ ส่วนสูงก็นะครับ อยู่ประมาณ
หมายเลข 4 นะครับ
135 หมายเลข 4 หลายปานใดครับ
เปิดไปที่ 50,000 กันครับ
50,000 คือกันครับพี่น้องนะครับผม เอายกสี่ตัวเลยก็ได้เด้อพี่น้อง สำหรับผู้อยากเอาแม่สาวไปเลี้ยงนะครับผม เอาเข้าคอกยกขาเลยก็ได้ครับพี่น้องครับ งามๆ 50,000 เองนะครับ อันนี้ราคาฮ้องเพิ่นยังต่อรองให้อีกเด้อครับพี่น้อง อีสานเพิ่นก็ส่งให้ฟรีเนาะครับเนาะ
ครับผม ภาคอีสานส่งฟรีครับ
เอานะครับ เบิดไปครับผมแม่สาว
เหลือแม่นี่ครับ แม่ดำนี่ครับ
เหลือแม่ดำเนาะครับเนาะ เดี๋ยวไปเบิ่ง
ผสมตัวไว้แล้วครับ
นะครับ แม่ดำนะครับ ทับ
ผสมตัวไว้ครับ
ผสมจริงนะครับผม เอา เป็นแม่สาวหรือเคยมีลูกมาแล้วแม่นี่
แม่สาวครับผม เป็น
แม่สาวนะครับ 136 137 ครับพี่น้อง ส่วนสูง
ผสมคร่าวๆ ผ่านรอบได้หนึ่งรอบแล้วครับ
ผสมได้รอบหนึ่งเนาะครับเนาะ
ครับ ผ่านหนึ่งรอบครับ
หลายปานใดครับ
เปิดที่ 40,000 บาทครับ
40,000 บาทนะครับผม ตัวที่ 5 นะครับเนาะ
ครับผม ตัวที่ 5 ครับ
ตัวที่ 5 แม่สีดำคอลายเด้อพี่น้อง
ครับ
นะครับ ผม ตั้งมีลายนะครับผม
เปิดที่ 40,000 บาทครับ
จำง่ายๆ 40,000 ต่อรองได้ครับพี่น้อง
ได้รอบหนึ่งแล้วครับ ผสมได้รอบหนึ่งแล้ว ผสมจริงครับ
ผสมพ่อบราห์มันเนี่ยนะครับเนาะ
ครับผม
ผสมพ่อบราห์มันนะครับผม ผ่านหนึ่งรอบแล้วเด้อครับพี่น้อง เอาไปลุ้นเอานะครับ 40,000 ถ้วนๆ ราคาฮ้องต่อรองอีกครับพี่น้อง
ต่อรองได้เลยครับต่อรองได้ครับ
ต่อเอา นะครับ เอาต่อไปเอาตัวไหนครับผมบัดนี้
เป็นแม่ลูกคมนี้นะครับ
เอาแม่ลูกนะครับผม เอาแม่ลูกตัวเมียครับ
เป็นที่ 6 เลยครับ
สำหรับผู้หาแม่ลูกตัวเมียไปเลี้ยงนะครับผม ต้องมาเบิ่งคู่นี้ครับพี่น้อง ถือว่ากล่อมอีหลีครับพี่น้องนะครับผม ทั้งแม่ทั้งลูกนะครับ แม่ 135 ลูกสาวอยู่ประมาณ 7 8 6 7 เดือนเนาะ
ประมาณนี้แหละครับผม
เอาแม่ทับอีกไหมครับ
แม่ยังครับ ท้องว่างครับผม
แม่ยังบ่ทันได้ทับเด้อพี่น้อง ท้องว่างนะครับผม บ่ทันได้ทับ ลูกตัวที่ใดอยู่นำแม่ครับบัดนี้
ลูกแรกครับผม
ลูกแรกนะครับ เปิดหลายปานใดครับคู่นี้
เปิดที่ 65,000 ครับ
60,000 กับอีก 5,000 บาทครับพี่น้องนะครับ เอาส่งฟรีทั่วภาคอีสานเด้อครับพี่น้อง สำหรับผู้สนใจนำเพิ่นนะครับ อยากได้นำเพิ่นไปเลี้ยงนะครับ แม่ก็บ่มีตำหนินะครับผม
บ่มีครับมีแต่จ่อยแหน่หน่อย
หัว เอาขาดน้ำเลี้ยงจักหน่อย ครับผม พี่น้องนะครับ เอาไปกินผู้ใดหญ้าได้หลายนะครับผม ให้กินหญ้ามื้อละครึ่งร้อยนี่ผมว่ามันอ้วนขึ้นทั้งแม่ทั้งลูกครับพี่น้อง แต่แม่กำลังมาจักหน่อยก็พอผสมแล้วแม่ เพราะว่าลูกก็ประมาณ 6 เดือนประมาณนี้ครับพี่น้องนะครับ ประมาณครับ ลูกก็มา 6 เดือน ใกล้พอผสมแล้วนะครับ เอาไปผสมเอาครับพี่น้อง โอ้ นะครับ
ลูกมีใบแล้วครับ
ลูกมีใบบ่ครับ
มีใบอย่าลืม
ลูกเป็นลูกอเมริกา 779 ครับพี่น้อง ของก้ามปูฟาร์มนะครับ เป็นลูกงัวนอกเด้อพี่น้อง มิสเตอร์อเมริกา 779 เกิดจากแม่ลูกผสมบราห์มัน ส่วนสูงอยู่ว่า 135 นี่ครับ ลูก 779 นะครับผม เชื่องดีครับพี่น้อง จับบายได้เบิดนะครับ 65 นะครับเนาะ
ครับผม 65 ครับ
65 ต่อรองได้ครับพี่น้องมักนำเพิ่นโทรมาเลยนะครับ
ครับผม ของแพงขายถืกคือเก่าแล้วครับผม
<laughs> เอามักเบอร์โทรเบอร์ใดครับ ย้ำเบอร์กันนะครับ
064
064
659 2486
659 2486 นะครับพี่น้อง
083 830 8046 ครับ
083 830
8046
8046 ครับพี่น้องนะครับ
เอาคมที่ 7 นี่เลยครับนี่
เอานะครับผม ต่อไปเป็นหมายเลข 7 นะครับผม
ที่ 7 นี่เลยครับ
หมายเลข 7 นี่ครับ แม่
แม่ลูกครับ
ลูกกระทบนะครับผม
แม่รับประกันท้องครับ
145 ได้อยู่นะครับผม อันนี้ก็ลูกสาว ลูกสาวพ่อใดครับนี่
สาว KF68 ครับผม
ลูกกาเลต KF68 พี่น้อง ป๊าด เบิ่งพี่น้อง เบิ่งถ่ายลูกเนี่ย เบิ่งมัดกล้ามเนื้อพี่น้องเอ้ยนะครับ งามๆครับ นะครับ ลูกกาเลต KF68
แม่ผสมรับประกันท้องครับ
กาเลต KF68 ครับพี่น้อง เอา มีใบด้วยครับพี่น้อง กาเลต KF68 มีใบมีหลอดนะครับผม เกิดเดือนนะครับ เกิดเดือนมกรา 65 ครับพี่น้องนะครับผม เอา นะครับ แม่ทับพ่อใดแล้วก็ครับ อ๋อ แม่ทับ HI01 นะครับผม เทนเดอร์นะครับผม เอาเป็นงัวทางพ่อพันธุ์ของสุรขันธ์ฟาร์มครับพี่น้องนะครับ ผสมหลอดนะครับเนาะ
ผสมหลอดครับผม
เอาแม่ประกันท้องไปครับ
ประกันท้องครับ ตรวจท้องแล้วครับ
จักเดือนแล้วครับผม
ประมาณ 3 เดือนครับ
ประมาณ 3 เดือน ลูกที่ใดล่ะครับในท้องบัดนี้
ลูกที่ 2 ครับ
ลูกที่ 2 ครับพี่น้องนะครับ อันนี้ลูกสาวกาลิเคียว
แม่สูงที่ประมาณ 148 บวกครับ
นะครับผม หลายปานใดล่ะครับบัดที่นี่คู่นี้
เปิดที่ 123,000 ครับ
123,000 ลูกว่าเฮ็ดเขาเด้อพี่น้องนะครับผม เอาไปเฮ็ดเขาเอานะครับผม เอาคู่ที่หมายเลข 7 นะครับ
คู่ที่ 7 ครับ
หมายเลข 7
หมายเลข 7 ครับ
นะครับผม เอาแม่มีนมติ่งสปายนี่ก้อยนิดนึงครับ
มีนมติ่งครับ มีนมติ่ง
สปายนี่ก้อยนิดนึงนะครับผม เอาคู่ต่อไปเอาตัวไหนครับ
โอ้ ผิดเลยครับ ข้างบน
เอานะครับ ยับไปข้างบนพู้นครับพี่น้องนะครับ ครับ
บอ ตัวนี้แม่เดียวครับ แยกลูกไปแล้ว
เอาไปเบิ่งแม่แยกลูกครับพี่น้องนะครับ เป็นหมายเลข 8 เนาะพี่เนาะ
ครับผม เป็นหมายเลข 8 เลยครับ
เดี๋ยวมาเบิ่งหมายเลข 8 ครับพี่น้องนะครับ ตัวนี้หมายเลข 8 แม่แยกลูกนะครับ
แม่แยกลูกครับ
ลูกตัวที่ใดแยกไป
ลูกแรกครับผม
ลูกแรกนะครับ แยกไปแม่นี่ 145 อยู่นะครับเนาะ
ครับผม
145 ทับไปได้
ยังครับ ท้องว่างครับผม
ท้องว่างบ่ได้ทับนะครับ ลูกแรกแยกไป แม่นี่อยู่ 145 เอาราคาท้องว่างแม่นี่ เอาไปเฮ็ดแม่บอกแม่พันธุ์
49 ครับผม 49,000
49,000
ครับผม
นะครับ คือมีลูกมาแล้วตัวหนึ่งนะครับพี่น้อง
แยกลูกออกไปเมื่อวานนี่ครับ
เอาแยกลูกเรียบร้อยนะครับ ก็เหลือแต่แม่เอาไปเลี้ยงเอาครับพี่น้องนะครับผม ให้อาหารนี่นะครับ โครงสร้างมาจังหน่อยสมบูรณ์ ติดสัดกับผสมเอานะครับ 40,000 เท่าไหร่ก็ครับ
49,000 บาทครับ
49,000 บาทครับพี่น้องนะครับ หมายเลข 8 นะครับเนาะ
หมายเลข 8 ครับ ต่อไปหมายเลข 9 ครับ
หมายเลข 8 เดี๋ยวไปเบิ่งหมายเลข 9 นะครับ เป็นคู่แม่ลูกนะครับผม แม่หัวโล้นนะครับ แม่หัวโล้นกับลูกสาวนะครับ อันนี้ลูกสาวเพิ่น เอาแม่หัวโล้นนะครับ โบด 130 เลยนะครับ ส่วนสูงโดยประมาณนะครับ อันนี้ลูกสาวเพิ่นประมาณ 6 เดือนเนาะ ลูกสาว ครับผม 5-6 เดือน แม่ท้องไปอ้าย
แม่ท้องว่างครับผม
แม่บ่ได้ทับเนาะครับเนาะ
ครับ
เอาคู่นี้หลายปานใดนะครับนี่
เปิดที่ 58 ครับ
58,000 ครับ นะครับผม เอาลูกที่ใดครับอยู่นะแม่
ลูกแรกครับผม
ลูกตัวที่แรกเลยครับพี่น้องนะครับผม คู่นี้ 58,000
58,000 ครับ
ยังต่อรองได้ แม่เฮ็ดเขาหัวโล้นนะครับ ส่วนสูงแม่ก็อยู่ 130 บวกนะครับผม โดยประมาณนะครับ แม่บ่ได้ทับเด้อพี่น้องคู่นี้นะครับผม ลูกก็อยู่ประมาณ 5 ถึง 6 เดือนนะครับ เอาไปทับเอาครับพี่น้องนะครับ
ต่อไปเป็น
หมายเลข 9 ผ่านไปแล้วเนาะครับ
หมายเลข 10 ครับ
ต่อไปหมายเลข 10 นะครับ
แม่ท้อง รับประกันท้องครับ
ซื้อสองได้สามคู่นี้เนาะครับเนาะ
แม่นครับผม
อันนี้หมายเลข 10 เด้อพี่น้อง เดี๋ยวให้เพิ่นไปไล่ลูกขึ้นมาก่อนครับผม
บ่มีลูกเด้อครับ
บ่มีลูกบ่ครับ
ครับ แม่เดียวครับ
แม่เดียวบ่ครับ เอาตัวนี้แม่เดียวนะครับผม เอา ตัวนี้แม่เดี่ยวนะครับ เอา บ่แม่นแม่ลูกครับพี่น้อง หมายเลข 10 แม่เดี่ยวนะครับ เป็นแม่แยกลูกนะครับ ติดท้องเรียบร้อยนะครับ ลูกที่ใดในท้อง
สิบ่เป็นลูกสองบ่ครับ
เอานะครับผม ลูกที่บ่สองกับสามละพี่น้องนะครับ
ครับผม บ่สองกับสาม เบิ่งบัตรเอา นี่แหละครับ
CY074 นะพี่น้องนะครับผม
รับประกันท้อง 4 เดือนครับผม
รับประกันติดท้อง 4 เดือน CY074
ตรวจท้องเรียบร้อยแล้วครับ นะครับ มีคลิปตรวจท้องครับ
มีคลิปตรวจท้องนะครับ ผสม
ตรวจเมื่อวานนี้
1 มีนา 65 ครับพี่น้องนะครับ ใบหลอดมีครบ ตรวจท้องประกันท้องนะพี่น้องนะครับผม
ประกันท้อง
140 ฮอดบ่ส่วนสูงแม่นี่
น่าจะถึงครับ น่าจะได้ แม่ใหญ่อยู่
นะครับ ตัวใหญ่อยู่ครับพี่น้องนะครับ เอา ตัวนี้เชื่องจับบายได้ครับพี่น้อง ฟังราคาเปิดนะครับ งัวท้องหลายปานใดครับ
เปิดที่ 46,000 ครับ
40,000 กับอีก 6,000 ครับพี่น้องแม่นี่
ครับผม
อ่ะ ติดท้องเรียบร้อยเด้อพี่น้อง CY
รับประกันท้องครับ มีคลิปตรวจครับ
074 ประกันท้อง มีคลิปตรวจให้เรียบร้อย ไผบ่แน่ใจตรวจซ้ำก็ได้ ก่อนส่งให้เพิ่นตรวจใหม่หรือไปฮอดคอก
แม่นครับ
ตรวจเอาก็ได้นะครับผม
ครับ บ่มี ยินดีเสียเงินให้ครับ
เอานะครับผม ค่าตรวจ อันนี้เพิ่นรับผิดชอบให้เบิดทุกอย่างครับพี่น้อง คันว่าท้องเพิ่นก็คือต้องตรวจให้ชัดเจน เอกสารใบหลอดถ้าว่ามีก็คือมี
ครับผม
ถ้าโคมโตก็ว่าโคมโตนะครับเนาะ
ครับผม
ชัดเจน เอา
มีคลิปตรวจท้องให้ครับ
นะครับ
คู่นี้ครับ
ต่อไปนะครับ ลำดับที่ 11 ครับพี่น้อง
11 ครับผม
11 กับคู่แม่ลูกตัวเมียเด้อพี่น้องนะครับ
ครับผม
เอา หมายเลข 11 ลูกตัวเมียแม่ 127 128 ถึง 130 แล้วเล่านี่นะครับผม เอา ลูกที่ไหนล่ะครับ ย่างอยู่นำแม่นี่
ลูกแรกครับผม
ลูกแรกนะครับ แม่ทับไปพี่
แม่ยังบ่ทับครับ ท้องว่างครับผม
แม่ท้องว่างลูกแรกนะครับผม ลูกตัวเมีย ลูกกับประมาณ 3 เดือนถึง 4 เดือนครับพี่น้องนะครับ ลูกประมาณ 3 ถึง 4 เดือน เอานะครับ เสียกของขาเหรอนะครับผม เอานะครับ เบิ่ง ฟังราคาเปิดคู่แม่ลูกนะครับ หลายปานใดครับบัดนี้
เปิดที่ 55,000 ครับ ต่อรองได้ครับผม
50,000 กับอีก 5,000 นะครับพี่น้อง ต่อรองได้ครับพี่น้อง คู่นี้แม่บ่ทันได้ทับนะครับผม
ครับผม
เอา คู่ต่อไป หมายเลข
12
12
หูยาวนี่ครับ
เอาแม่หูยาวนะครับผม กับลูกตัวผู้เนาะ
ครับผม ลูกผู้
เอาเดี๋ยวไปไล่ลูกผู้ให้เบิ่งนะครับผม แม่หูยาวกับลูกครับพี่น้องนะครับ เดี๋ยวเบิ่งนะครับ เอา แม่เป็นฮินดูบราซิลนะครับผม
ลูกชายครับ ลูกชาย
นะครับ ลูกชายอยู่ประมาณ 3 เดือนนะครับผม ลูกประมาณ 3 เดือน แม่ทับอีกไปได้ปะนี่
ยังครับ ท้องว่างครับผม
ลูกที่ไหนอยู่นะแม่
สิบ่ลูกสองลูกสามแล้วบ่ครับ
สองสาม ดึงแม่ขึ้นมาเบิ่งได้ ดึงแม่ย่างขึ้นมาเบิ่งได้นะครับ เอา คู่นี้เป็นคู่แม่ลูกตัวผู้เด้อพี่น้องนะครับผม หลายปานใดล่ะครับ คู่นี้บัดนี้
เปิดที่ 70,000 บาทครับ
70,000 ครับพี่น้อง แม่ใหญ่ๆครับพี่น้องนะครับ โครงสร้างเกือบ 150 นะครับ แม่เพิ่นนะครับ โบดครบเครื่อง คลิปหมูดำนะครับ เอานะครับ เบิ่งลูกชายนะครับผม เป็นลูกกาเลเค 68 ด้วยครับเนาะ
ครับผม
เอาไปเฮ็ดพ่อพันธุ์ครับพี่น้องนะครับ เอาไปเลี้ยงดีๆจักหน่อยนะครับ แม่สูงใหญ่ขนาดนี้สำหรับผู้มักสายกระทบ อยากเอาไปปั้นเฮ็ดพ่อพันธุ์นะครับ เอา คู่นี้บ่ผิดหวังแน่นอน เปิดไว้เท่าไหร่ก็ครับอ้าย
70,000 บาทครับผม
70,000 บาท ยังต่อรองได้อีกครับพี่น้องอันนี้ราคาเพิ่นฮ้องไว้
ได้ครับ ครับ
นะครับ สำหรับผู้มักนำฮ้อยวิ หมายเลข 12 นะครับเนาะ
ครับผม
หมายเลข 12 นะครับ อ่ะ ต่อไป
13 คมลูกน้อย
13 ไปเบิ่งลูกนะครับ เพิ่งคลอดครับพี่น้อง น่าจะได้ประมาณพออาทิตย์ไปอ้าย
ประมาณอาทิตย์นี่แหละครับ
ประมาณอาทิตย์หนึ่งนะครับ เพิ่งคลอด หมายเลข 13 ด้วยครับพี่น้อง บัดนี้เพิ่งคลอดนะครับ เดี๋ยวเพิ่นเอาลูกมาให้เบิ่งนะครับ
ลูกมีใบมีหลอดอยู่เด้ แต่ว่าบ่ได้เอามานำ
ลูกพ่อใดเพิ่นนะ
ลูกพ่อใดวุ อ่านบ่ออก
เอานะครับ
มีรถ
ลุกกัน ลุกเร็ว ลุกเร็ว ลุกเร็ว
เมื่อย
นะครับ เอา นี่นะครับพี่น้อง ลูกผู้หรือแม่ครับนี่
ลูกแม่ครับผม
ลูกตัวเมียนะครับผม ลูกตัวที่ใดเพิ่นได้
ลูกตัวที่ 3 นะครับ
ลูกตัวที่ 3 นะครับ แม่อยู่ประมาณ 140 นะครับ
ลูกมีใบมีหลอดด้วยนะครับ
มีใบมีหลอด เป็นลูกหลอดนะครับเนาะ
เป็นลูกหลอดครับผม มีใบมีหลอดครับ
แต่ว่าเพิ่งคลอดได้ 1 อาทิตย์ หลายปานใดล่ะครับ ราคาฮ้องไว้
70,000 บาทครับผม ต่อรองได้ครับ
70,000 บาท ต่อรองได้เด้อครับพี่น้องนะครับผม เอา คู่นี้ผู้สนใจก็มาเบิ่งตัวจริงเอานะครับ เอา นี่ครับแม่เพิ่น
แม่เชื่องครับ
เอานะครับ แม่มีขนแซมขาวอยู่หน้านิดนึงนะครับพี่น้องนะครับ อย่างอื่นบ่มีตำหนิหม่องใดนะครับเนาะ อย่างอื่นก็บ่มีตำหนิ เอา เชื่องดีนะครับผม
เชื่องครับ เชื่อง
เพิ่งคลอดนะครับ ผู้มักแม่ลูกก็เอาไปเลี้ยงเอาลูกตัวเมียนะครับผม เอาราคาอีกรอบหนึงได้
70,000 บาทครับผม
70,000 บาท แม่ลูกตัวเมียนะครับ หมายเลข 13
13 ครับผม
นะครับ เอา สนใจมาชมตัวจริงได้บ้านใดก็ครับอ้าย
บ้านหนองอีกุ้ม
บ้านหนองอีกุ้ม ตำบล
ตำบลโคกสมบูรณ์
ตำบลโคกสมบูรณ์
อำเภอกมลาไสย จังหวัดกาฬสินธุ์ครับผม
อำเภอกมลาไสย จังหวัดกาฬสินธุ์ ย้ำเบอร์โทรอีกรอบหนึ่งนะครับ
083
083
830
830
8046 ครับ
8046 เบอร์ไลน์เลยครับ
064
064
659 2486 ครับ
659 2486 ด้วยครับพี่น้อง
ครับผม
นะครับ สนใจนะครับ คอกฮ้อยวิ มีทั้งแม่ลูก หรือมักแม่สาวหรือแม่ท้องนะครับผม งัวอยู่นี่มาตรฐานนะครับผม อัลตราซาวด์ทุกโตเด้อพี่น้อง บ่ได้ว่าเอามีใบมีหลอด เพิ่นก็มีให้
ครับ
นะครับผม
อีกรอบครับ
นะครับผม ตัวบ่มีใบมีหลอดเพิ่นก็แจ้งว่าเป็นผสมโตนะครับ รายละเอียดครบนะครับ ส่งฟรีทั่วภาคอีสาน บ่ต้อง
ครับผม
ห่วงเรื่องการขนส่ง ขอให้มักนำเพิ่นโทรมาพูดมาคุยนะครับ โทรมาแล้วต่อรองได้อีกหลายบาทแน่นอนครับพี่น้อง
ครับผม ต่อรองได้ครับผม
แห่งมาฮอดคอก ว่ามาจากช่องลูกข้าวเหนียวเสี่ยวอีสานนะพี่น้องนะครับผม ครับผม ลูกข้าวเหนียวเสี่ยวอีสานนะครับ เบิ่งบ่าวว่าที่นะครับ เช็คบอกฮ้อยวิเพิ่นมานะครับผม ลดราคาได้เพิ่มอีกครับพี่น้องนะครับผม เอา สำหรับคลิปนี้ก็จากลาพี่น้องเท่านี้นะครับผม
ครับผม
โอ้ คนผู้หล่อใส่เสื้อผู้งามจังได๋ก็งามนะครับ
เสื้อใหม่ได้ตัวแรกพุ่นเด้อวันนี้
<laughs>
ขอบคุณครับ
เอานะครับผม ตัวแรกให้ฮ้อยวิเลยพี่น้องนะครับ จากลาเท่านี้ครับผม สวัสดีครับ
ครับ